แฟมิลี่ ไอศกรีม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนทำโยเกิร์ตกันนะคะ จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ที่เราใช้ราดกับไอติมเกล็ดหิมะของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ อันนี้คือนมนะคะ นมสดนะคะ ทางร้านจะใช้ของยี่ห้อเมจินะคะ แล้วก็จะเป็นนมข้นคาร์เนชั่นนะคะ หนึ่งกระป๋อง แล้วก็ โยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาตินะคะ หนึ่งกระปุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอุ่นนมกันนะคะ หม้อเราจะใช้หม้อใบสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราต้มนมนะคะ อุ่นนม นมของเรามันจะได้ไม่ล้นนะคะ เทนมลงไปเลยนะคะ นมจำนวนสองลิตรนะคะ สองพัน มิลลิลิตร นะคะ เราก็จะทำโยเกิร์ตออกมาได้สองลิตรนะคะ ก็คือสองกิโลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอานมไปต้มกันเลยนะคะ เวลาเราต้มนมนะคะ เราก็อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็คนเป็นระยะนะคะ คนแบบนี้เป็นระยะนะคะ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ ตอนนี้นมของเราก็เดือดแล้วนะคะ สังเกตนะคะว่าให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่อุ่นๆนะคะ ต้องเดือดแบบนี้เลยนะคะ พอเขาเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ สักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เขาลดอุณหภูมิลงนะคะ ให้เขาอุ่นลง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมวัตถุดิบอย่างอื่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ นมของเราก็เริ่มอุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมวัตถุดิบอย่างอื่นกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องช้อนฟองออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าด้านบนเขาจะมีฟองนมอยู่นะคะ ต้องช้อนออกไปให้หมดก่อนนะคะ เพื่อที่โยเกิร์ตของเราจะได้เนื้อเนียนละเอียดนะคะ หลังจากที่เราช้อนฟองออกแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมนมกันเลยนะคะ นมข้นนะคะ หนึ่งกระป๋องนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ สูตรนี้รสชาติของเขาจะหวานไม่มากนะคะ จะเท่ากับโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ถ้าสมมุติว่าเราชอบหวานก็สามารถเติมนมให้เป็นสองกระป๋องได้ค่ะ แล้วเราก็เติมโยเกิร์ตนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คใส่กระปุกนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะแพ็คเราต้องกรองก่อนนะคะ เพื่อที่เนื้อโยเกิร์ตของเราจะได้เนียนละเอียดนะคะ กระปุกที่เราเก็บโยเกิร์ตนะคะ แนะนำให้เป็นกระปุกพลาสติกนะคะ จะเป็นพลาสติกแบบนี้หรือว่าจะเป็นเหยือกที่เป็นพลาสติกแข็งแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้เป็นสแตนเลสนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสแตนเลสคือจะทำไม่ได้นะคะ มันจะทำให้เนื้อโยเกิร์ตของเราไม่แข็งนะคะ มันก็จะเป็นเละๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรองนะคะ หลังจากที่เราคนเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะมากรอง กรองใส่กระปุกไปเลยนะคะ ที่เราต้องกรองเพราะว่าเนื้อโยเกิร์ตของเราจะได้เนียนละเอียดนะคะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักฟองด้านบนออกอีกรอบนึงนะคะ ตักออกให้หมดนะคะ เนื้อโยเกิร์ตของเราก็จะได้เนียนนะคะ จะได้ไม่มีฟองด้านบน แบบนี้นะคะ เราตักฟองออกหมดแล้ว แล้วเราก็จะมาบ่มกันนะคะ วิธีการบ่มก็คือ เราก็ปิดฝา ปิดฝาโยเกิร์ตของเราแต่ไม่ต้องปิดสนิทนะคะ เปิดไว้นิดนึงเพื่อให้เขาระบายอากาศนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใช้ผ้า ผ้าคลุมไปเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ผ้าคลุมไปหนึ่งชั้น แล้วก็คลุมอีกชั้นหนึ่งนะคะ สักสองชั้นนะคะ เราก็จะคลุมไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คลุมไว้แบบนี้จนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สมมติว่าวันนี้เราทำเสร็จตอนเที่ยงนะคะ เราก็นับไปอีกเที่ยงของอีกวันหนึ่งก็คือเที่ยงของพรุ่งนี้นะคะ โยเกิร์ตของเราก็จะใช้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เนื้อโยเกิร์ตของเราจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อโยเกิร์ตกันนะคะ นี่นะคะคือเนื้อโยเกิร์ตของเรานะคะ หลังจากที่เรา บ่มครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อเขาจะแน่นนะคะ จะเหมือนมากๆเลยกับโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ที่เราซื้อนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็คนอีกครั้งหนึ่ง คนเพื่อที่เราจะแพ็คใส่กระปุกนะคะ แพ็คใส่กระปุก แพ็คใส่ขวดบีบ สำหรับที่เราจะนำไปใช้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาจะสวยมากเลยนะคะ ถ้าเราคนอีกรอบนึงเนื้อเขาก็จะสวยเนียนมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้กับไอติมเกล็ดหิมะของเราได้เลยนะคะ แพ็คใส่ขวด แพ็คใส่ขวดบีบนะคะ แล้วก็ นำไปใช้ได้เลยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รสชาติเขาก็จะเป็นรสชาติแบบว่าคล้ายๆกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติเลยนะคะ ก็คือจะไม่หวานมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานก็คือสามารถเติมนมได้นะคะ เติมนมข้นได้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบสูตรนี้ก็ลองทำดูนะคะ ที่ร้านก็คือทำสูตรนี้นะคะ ราดกับไอติมโยเกิร์ตของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ส่วน Family ไอศกรีม ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ